สบายดีพี่น้องสบาย
มายังคะ
สบายดีป้าลุง
มายังลอยมายัง
มากินเค้กวันเกิด
เกิดไผ
เกิดไผ
น้องทำ ขอให้ทำเพิ่นน่ะเฮ็ด
เกิดไผวันเกิดไผ
วันเกิดไผ
บ่ฮู้
วันเกิดไอ้ท
โหนั่นแหละบ่อยากเว้าเฮ้ย
ำวันเกิดไอ้ท
แหม่บ่ได้มาดำเดือนนี่กะ
ำใหญ่ปลาหมดเลย
กราบสบายดีนะจ้า เป็นตัวแทนลูกสาวนะจ้าลิงลิงนะคะ
แม่อำลาโทรนำไปเว้นน้องไม่กิน
ไปเบิ่งเจ้าภาพกันนะคะ ไปเบิ่งเจ้าภาพ ไปเบิ่งหนังหนาเจ้าภาพกัน ภาพซักส่วนอัน ซักส่วนอันปลาลุงดู ซักส่วนปลาลุงมาอวยพรวันเกิดดู
กินงานวันเกิดน้องทำ
มาเด้อมากินเค้กวันเกิด เอิด
สงสารแม่ปุ้ง
โดยอ่ะกินกินกิน
ได้แต่ยืนข้อศอก
วันเกิดเด็กน้อยนะคะกะสิแกมแน่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าไปได้ปะค่ะ
อะไรใส่น้องหลิงใส่ ดูพี่ น้องหลิงพี่น้อง
น้องลิงแล้วก็น้องยังทั้งหลังนั่น
สบายดีจ้า
มาเลยพี่น้องจ๋า กับน้อง
อดเบิ่งเด้อพี่น้องหลายๆช่องค่ะ
ครับชมผมนะคืองานแท้มันปกหนานะ
ต้มยำมันได้บุคคลเพชรปันได
ต้มยำใบเพชรทุกคนนอนนี่กินได้ทุกกุ้งเลย
ได้ไม่จูบให้
น้องยังถ้าฟังนะ
ต้มยำมันบ่ได้เผ็ดดอกอะนะ
น้องยัง
ต้มยำนะ
เกม
น้องกินเต็มน้องกินเต็ม
น้องกินเต็ม แล้วก็น้องเกมใส่น้องเกมสวัสดีปะลุงก่อน เออ มาถ่ายกินเค้กน้องคำบอกใส่เค้กเด้
นี่แหละพี่น้องจ๋าเนาะ
กินเป็นหรือกินเต็ม
เติมมา
น้องกินเป็นน้องกินเป็น
เค้กผลไม้จากร้านนางแสงนะจ๊ะ
เหมาะกับการกินหมูกระทะแต่ว่ามื้อนี้งดเพราะว่า เปลี่ยนเมนู
นึกว่าได้ยินเสียงหัวหน้า หายเมื่อหลูบๆเลย แซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้ะ
อยากกินนะอยากอวด
แซ่บก็ขอบคุณคุณแม่กูเป็นคนเห็ด
เฮ็ดหยัง
แนวกินนะฉันกินงับๆโดย
แซ่บ
โดยขอบใจเช่นกันเอื้อย
มื้อบ่ได้เฮ้ย
โดยมื้อหน้าน้องเซตให้กินเด้อเด้อ
โอ้ยน้องเป็นคนหูเท่เนาะ
มื้อนี้ก็กินอันนี้ไปก็มื้อหน้าจะกินหยังล่ะ
จะกินนั่นนี่แหละแซ่บ
โอ้ยซื้อมาเด้อกุ้งกับหมึก
จ้า
สิจงไว้ไปล้างน้ำไว้
เฮ้ยมึงโฟกัสลงไป เห็นเบิดงูคุณขวัญคุณ
ขวัญ เดี๋ยวว่าคุ้มคนอยู่นะ
กูคนควรเจ้าค่ะ
โอ้ยเสียงใบก่อยหายแล้วลิงลิงเอ้ย
คนน้อยก็น้ำ
เสียงใบก่อยหายแล้ว
โอ้ยบุญกินข้าวนะเฮ้ย ผู้บ่าวไม่บุญกินข้าวนะ
อุ้ยกินข้าวบ่นะ
กันอย่าง
แม่นบ่ชัว
เอาเงินได้หมวก
ออกมานำบ่ก็เดี๋ยวอยู่นำแม่เฒ่าคนใด
ใส่แซ่บบ่
โซ่หน้าตาแน่
กินบ่เค้กจักหน่อยอดกินเด้อเค้กเด้อ พอกับปลาลุงแน่เอ้ย
เอิน ยิ้มแล้วก็เขิน
เอ้ยสิได้กินเค้กไอ้ทำ
กินแล้วก็ถีบด้วย
เขาเป็นตัวแทนส่องลิงลิงเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากินข้าวนะคะคาลูก
โย
แซ่บบ่แซ่บบ่
มาเด้อเฮ้ยยายสอน
แซ่บบ่แขกผู้หนาไม่น่ะถาม
แซ่บแซ่บ
เออบ่แซ่บละพาลูกได้
สบายดีสบายดีดู
โอ้ยเริ่มแล้ว เริ่มคุ้นแล้วได้ เริ่มคุ้นแล้ว
ทุจ้าเบิ่ง
นั่นจักหน่อยปลาลุงอันแพงนี่ก็ผากเงินมาให้ค่าขนมแล้ว โอ้
ให้ผู้หนึ่ง
แซ่บแน่ตรงหน้าแขกบ่เด้อเป็นตาโลงอยู่บ่ หน้าแปลกบ่หน้าเก่าหน้าใหม่
ไม่ทอนมา
เบิ่งซะก่อน ถ้าหน้าใหม่ห้ามก็สิเจียมๆแน่
มาเด้อเฮ้ยแม่สอน
<laughs> ขนาดเก้าก็พ่นพิษใช่ <laughs> หน้าเก้าก็พ่นพิษใช่ นั่นประกาศช้อมก็เริ่ม <laughs> แบบบุฟเฟ่ต์พูดเฮ้ย ตั้งอยู่พูด
หนาวเด้
เฮาว่ายังขาดผู้หนึ่งบ่เห็นผู้หนึ่งเดี๋ยวนี้นะ
เอาไปตามอยู่ใน
เราบ่อยไปแล้ว
เขาย่างแสง เขาไปมาหาแสง
ไป เราไปส่องแล้ว
ไปแล้วประกาศช้อม
เคยมายังอายแขกอายคนพี่น้อง ยังมากล้ามากินน้ำมูก
ต้องไปข้าวกับพี่บ่อยๆ นี่แหละก็ไม่จะกินอย่างเดียวไม่ได้เบิ่งแขกเบิ่งคนมานะ แขก VIP บ่ VIP กินแล้วบ่เห็นหัวผู้ใด
ปากว่ามันเนี่ยคือลมแห้งเนาะจังหวะ
อิ่มบ่ลูก ฮะ
เออ
เจ็บเลยนะครับ
ได้หนัง
ตับแล้ว
ตับอยู่ตรงไหน
ผมถามกันอยู่ตับอยู่ทางใดเขาว่าข้างครัวบอก
แดงตับอยู่ทางไหน ตับอยู่ข้างใดข้างขวา
ใจข้างซ้ายตับอยู่ข้างขวา
ข้างขวา
นี่ตับอยู่นี่นี่
แสดงว่าเจ็บหัวใจ
ให้แน่บอก
ไปแน่ได้หมดใจมันก็จะอยู่ถั่วเบิดหนักเกินกินตับ
เขาเจ็บว่าหันจนยากเลยมันแข็งเลยโอ้ยเมียอยู่ในทำ
ของหมอเยอะต้น
แม่นตับครับอยู่ใน
ได้เก็บน้ำอีน้อย
อีแม่
สวัสดีเจ้า
ดูได้ยินว่าอีพ่อมาก็
อยู่ข้างในไปตามมาอีร้อย
เอา
ไปเราไปเยี่ยม
บ่ย่าอีพ่อป้า
ถือมีดคู่ไปน้ำ ไว้ป้องกันโต
แล้วก็บอกว่ากินน้ำบอก
แล้วก็บอกไม่กินน้ำบอก
เขาบ่ นี่แหละขยันมันนี่แหละ
อ๋อเขาย่ามานี่บอก เขาเป็นยังเนี่ยลูกเขาไปประเสริฐเอง
ไปเขาไปจู่โจมไป
ไปหาลูกเคยแม่
ไปเขา
กูมาลัง
เขาก็หูจักคนแล้วเขา FC มาก่อน เขาไปเอิ้นไป
อีพ่อ อีพ่อโอ้ย
จ้า
ไม่อยากเออ
มาจ้าหลังจากเป่าเค้กก็กินข้าวกินน้ำจ้าวันเกิดน้องทาม Happy birthday to you Happy birthday to you
ติดเสน่ห์เขาแล้ว ลองเพลงเขามีเพลงเขา
ถึงฟองอะไร
ถึงของกันแหละ
เขาบอกอยู่ได้หมดเช้าหน่อยคนเรื่อง
แซ่บแล้วเนาะกินหลายคนเนาะ
มาเด้อ
แซ่บแซ่บเจ้มาเด้อ
คนละข้ามสองข้ามมารับจับแจบสองสามคน
ก็กินแค่ เขาเพิ่งจะกินปลากิน ต้มยำ
กินนะกินเบิดจะพ่อพออิ่ม
มาคุณพี่นะ
กินกินกิน มาปุ๊บ เขาจะมาฮอดพี่น้องหนาวหนาว
อิ่มนะครับ
มานั่งจับไปในอุ้ยบ่มาดอก
กินอิ่มเลย
แล้วเขาจานครับผมก็บอก
เอาได้ไหมลุง
เฮ้ย กูเบิดสองจานเลย
สามจานก็กินแล้วนะผู้ใหญ่ เด็กน้อยเขาก็กินน้อย
กินอิ่มเลย
สองสามคนลูกไปจานเดียวแรกเบิด
แล้วก็คิด
คนเดียวสองจาน
ยำโดน จานเดียวอีก ยำ จานเดียวอีกน้องตัวบ้านง่ายตา
สองจาน
กินหน่อย
ต้นก็
ต้มใหญ่กูโม่เลย น้ำออก กินข้าวมันคน คิดออกมาคิด น้าบอกลูก ตูนเห็นชนผมเนาะ อย่าหาย
ให้แขกกินก่อน
แม่มีน้ำต้ม
น้ำต้ม
อากาศมันหนาว อากาศมันหนาว
อากาศหนาวกินน้ำร้อนเนาะ ยังร้านหน่อยก็จะมาให้
จังหน่อยเนาะ จังหน่อยจะกิน
ใหญ่ไม่ย่อย
นี่ นี่เข้าไปในร้านหน่อยก็ให้โอ้ยออกมาเดี๋ยวถูดู
อ้าวใช้ ชามจะได้ชามเขา
แม่นเบิด
แม่เบิดลูกชาย
ของลูกเจ้า
ลูกชายกับพ่อแล้วกินเบิด
นั่นแหละแม่จังว่า
ใครผู้หญิงมาโฮม ไปบ่เบิด บ่เบิดไปบ่อิ่มหรอก
ไอ้ดอกแนวหนาว
แม่สรุปแล้วแขก VIP บ่ได้กิน
ไปมันก็มา
เย็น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 
หมอบ้านเขาบ้านดอกจ้า
เอาเบิดแล้ว
ไม่น่าจะได้ลงนะ
เขาก็กินตามไป
นี่ได้กิน
ลงลง เขาบ่ได้กิน นี่ดิเขาบ่ได้ตัก บ่กินจานญาติบ่เบิดแต่กิน
สามคน
ญาติบ่เบิด
แม่
เจ้าเอ้ย ญาติบ่เบิด
สามคนสามคน
เออก็จะว่า เขาจะบอกป้าเมยว่าเลือดบ่ได้บ่ เออที่ม่วนเขา
ที่ม่วนเขา ก็คือไปเอาน้ำก่อน กล้าให้ไปเอาเลยมี
เย็นเลย ลงหมูกระดกกระดิก
คุณแม่กินดื่มอะไรคุณแม่
อันแม่ดื่ม
ต้นอะไรเทียมลูกแจงนี่หาสะพาน
น้ำอารมณ์เนาะ
เลือกไปกินมาได้เบียร์
เขาอยากเลี้ยงเอาไป
กินแบบคนที่ติดข้อเนี่ยไม่ยังอยู่
เลี้ยงเลยครับ
นมอีแม่จะไปบอกโอ้ยเป็นยังไง นมค่ะ นมแม่เนาะ
ลูกล่ะ
ป้าไม่
มากินข้าวพี่น้อง
ไฟหูดับ
แม่
น้องไปทางไหนแม่
กินที่แม่
พาลงแห้งไฟดับ
เอา
มันกูไม่นะครับ
อ่า
เป็นลมแห้งมาดับไฟ
แม่ นี่ว่าสิก่อนดับเพิ่มเนาะ
แต่มีลมนะฮะ
อย่างแง่ น้ำกินหรือเปล่า
ไข่นี่ใช้วันเกิดเขา
กินเค้ก
เราวันนี้มัน
สองด้านนั่นยังบ่อุ่นเด้ ได้เพิ่มอีกด้านหนึ่งเนี่ย เวลากินนะครับ
ฮัมไปเอาบ่วงมาอีกคันหนึ่งฮัม เอาบ่วง
กินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนนะ
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณอะไรนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ
เปียกดีกว่าลูก
นั่งใครแน่มันลง ว่าอยู่ตรงนั้นมีเขตเพื่อนมาเนี่ยมี
นั่นแหละ
ถ้าเขตนั้นไปเพียงไปแล้วมีเขตนี้มาเลย
มันโล่งเลยคุณอา
มันมาทางหก
บาง
เออ เนาะ เขาเจ้าบ่หนาวเนาะ
แล้วนะคุณอา
บ่หนาวลึกกั้นเอาเดี๋ยวนี้ เขานั่งของใด
แต่จริงนะ
เดี๋ยวเราเป่าเค้กนะจ๊ะเนาะ ส่วนกับข้าวก็เริ่มอิ่มกันเรียบร้อยแล้วล่ะ หลังจากกินแล้วก็เป่า เค้กเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ เป่าเค้กเรียบร้อย
ขึ้นมานี่
เป่าเค้กเรียบร้อยแล้ว
ทั้งนมทั้งเนย
มันเป็นแสงมันบ่งาม
น้ำเบิ้งบ่
อย่า
อย่ามาอย่ามาทางนี้ไปทางหลังถูก
นี่
แม่เป็นคือลูกเป็นแล้ว
ที่จะ
ตันดัง
ใครจะเอาเอาสิ
เอามาก้อนอันแก้ส่งเนี่ย
ก่อนชินจังมา
แซ่บบ่แซ่บบ่ลูกอย่ากินหลายเด้อ
อันนี้เป็นเค้กยังไง
เค้กยังเสีย
โอ้ยชินจ้ะว่าจะไม่คือน้องดำเลย
เห็นแต่ส่งลูกก้น
เจ้าได้เจ้ามาใส่สลิปนี่นะ ส่งน้อย
อุ้ยใบเตย
ปีนาใส่สลิปในเดินทางมาแล้ว
ใบเตยเขาอยากตอนนี้
ใส่วานิลา
วานิลา
ก็อยากเดินนี้
ใครจะได้ถอนหัวใครจะได้ถอนดาบ
เอาดาก
เจ้ากระยากอยู่ตีดานะมันเหี่ยดากัน
เฮ้ยเอาตูดเอาดากมันบ่สุภาพ
ว่าแต่คนน้อยนะหายใจก็บ่ได้แม่ก็ได้
เป็นวัดเป็นไออยากกินไรเด้อ
นี่ตรงก้นเลย
อันผูกแค้นมือได้อีกนี่
ปีใหม่
น่าจะเป็นวันที่1แม่นบ่อ้อยเนาะ
เขาคิดว่า
กับพอดีปีใหม่ เพราะว่ามันกับผูกแขนปีใหม่อันนี้
ผูกตั้งแต่วันที่30ต้นไปโลด3 มื้อ 3 คืนไปแล้ว
ปีเก่าเนี่ยปีใหม่นำ
อันใดแสบเจ๊แสบอยู่
เอาไว้เด้อไผ่
ตักเอา
มาเสียอากาศ
เออใส่อันนี้นะแม่กินน้ำกัน
เขาบริผูกง่ายๆเขาผูกหักควัน
มัมกินด้วยนี่
ใครจะกินมาเอาเด้อ
เอาไปทำไมบัด
อยากได้นี่บอกนี่เอาตัวมันแก่ส่งนี่แหละทำ
อีแม่ได้เค้กไปแล้วป่ะแม่
เออเอากินดูขอชิให้เจ้ากินเลยเด้อเอาบัวมาใส่
เค้กแบบนี้นะงานแบบขอแต่งหลายๆอันนี้หน่อยนี่ขอยังมาแต่งบ้านเฮาผัดหมากสั่งมันอยู่มันเนี่ยเออมันลงไป
ใครจะกิน
โอ้ยผมทำไมวะโอ้ย
จักแล้วแล้วจักเยอะก็จักต่อย
เค้กสีชมพูบอ my god แค่เค้กที่เป็นของหาอีได้ฮะทงมาห่อกับเข่านี่
แม่นทงอยู่ผู้ทงอยู่ตู้สั้นตู้ผู้เด้อ
มาไปโลด
เอาถุงเหี่ยวกับถุงร้อนมาหนังย่างกันหันแล้วใกล้ๆกัน
น้ำแข็ง
ไปเอาในตู้ฮะไปเอาในตู้มาเทใส่ในเนี่ย
เพิ่นหยุดเรียกลายมือลีเนาะ
6 มื้อ 7 มื้อ
ลายมือ
เฮ็ดเพิ่มเพิ่มแต่นะ
พากันมีแพลนอิหยังอยู่บ่นี่นะ สิไปเที่ยวไสอยู่บ่ มาตั้งฐานอยู่นี่เลยเนาะ
ยายรวยเต้ยผู้เดียว
มาพักผ่อนนี่ สิมีหยังก็ไปหาไหว้พระ
บ้านเฮาก็บ่ได้มีหม่องเที่ยวเนาะ
แม่น ไหว้พระขอพร
เพิ่นจะไปวัดอันนั้นเด้ มหาโชค
วันที่ 4 เราสิขึ้นไป วันที่ 4 ที่ 5 แล้วจะ
โอเค แบบนี้เนาะ เดี๋ยวไปแต่เช้าเฮาก็ไปวัดบ้านโพธิ์แล้วก็เมือเลย ไปวัดโพธิ์แล้วก็เมือเลย
วัดมหาโชค
อ้าย มีบุญก็มา มีบุญอายุในพี่น้องบ่ได้ออก มีแต่ให้แม่อำมาลาเพิ่นเป็นมือกล้องให้ กับให้ลิงลิงเอาไปผูกแขนในถ้ำ ส่วนมีบุญอลีอยู่ใน มันหนาว มันหนาว หาก็กินนมแล้ว มันหนาว มานี่แม่ลิงก็ขอลาเด้อทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมีบุญแหน่เด้อ ป้าลุง บ๊ายบาย สบายดีพ่อตู้แม่ตู้ ตาคุณยาย บ๊ายบาย เอิ้น อะได้ ได้ ได้